เลือกอันใดอันหนึ่งขึ้นมาจากทั้งหมดนี่ มันไม่ได้อ่ะ สังเกตได้จากความพรุนของน้องนะ ว่าเราชอบขนาดไหนนะคะ ดูดิ หน้ามันจะแบบเกิดอะไรขึ้น ใคร คนนี้ใคร ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวโซเชียลมีเดียค่ะ ก็กลับมาพบกับนุ่นอีกแล้วนะจ๊ะ ตามชื่อคลิปเลยว่านี่คือ Favorite 2020 ซึ่งหลายคนอาจจะคิดว่าทำไมมาช้าจัง เพราะว่าคัดเลือกอยู่นะคะ ทะเลาะตบตีกับตัวเองอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันสายเอเชีย การแข่งขันสายยุโรป การแข่งขันสาย counter brand นะคะ แล้วก็มาแข่งโอลิมปิกกันอีกทีหนึ่งว่าใครจะได้เหรียญทองนะคะ ก็คือเราก็เลือกที่ดีที่สุดมาให้แล้วในคลิปนี้นะคะ หลายคนอาจจะคิดว่าแบบทำไมหน้าสดจังจะรีวิวแบบนี้เลยหรือเปล่า ก็ตามชื่อคลิปไง Favorite เครื่องสำอาง 2020 ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราก็จะ Favorite ไปแต่งไปเลยนะคะ ก็คือจะแต่งหน้าด้วยของ Favorite นะ แล้วก็บอกว่าทำไมถึงชอบตัวนี้ใช้ให้ดูเลยนะจ๊ะ ตัวแรกนะคะเป็นรองพื้นนะ สกินแคร์เราจะ skip ไปก่อนนะคะ ถ้าใครที่อยากดูเนี่ย ก็เม้นกันมาเยอะๆนะคะ ว่าอยากดู Favorite Skincare ของนุ่นเนาะ ส่วนตัวแรกเนี่ยเราจะไป Primer เลยนะคะ Primer เนี่ยจะเป็นของตัวนี้นะคะ Fenty Beauty คือเขาจะมี 2 สูตรนะคะ ก็คือเป็นสูตร matte แล้วก็สูตรนี้จะเป็น Soft Silk นะคะ นุ่นรู้สึกว่าชอบ Soft Silk มาก เพราะว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่มีผิวที่กรอบหน้าแห้งนะคะ เวลาที่ใช้ matte เนี่ย ผิวมันจะดูสากๆอะเวลาถ่ายรูปนะคะ แต่ว่าตัวเนี้ยมันจะทำให้แบบผิวดูดีดู glow มากเลยนะคะ แล้วก็เนื้อเขาอะซึมเร็ว มันจะเป็นครีมเจลอะไม่ได้เหนียวเหนอะหนะคือทาไปแล้วบางเบานะคะ ก็เลยชอบตัวนี้ เขาจะให้ finish ผิวที่แบบดู glow ดูฉ่ำเหมาะกับชื่อ Soft Silk ของ Mary Han มากนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นรองพื้น รองพื้นจะเป็นตัวไหนไปไม่ได้เลยนอกจากตัวนี้นะคะ L'Oreal Infallible 24 Hour Matte Cover นะคะ ตัวนี้เหมาะที่จะเป็น everyday look ของนุ่นมากๆ เพราะว่าเขาปกปิดดีมาก แล้วก็ตรงสีผิวมากนะคะ นุ่นใช้ 101.5 นะคะ เป็น Natural Ivory นะ ถ้าเวลาที่เราจะทา everyday ใช่ไหม เราก็ใช้แปรง แต่ว่าถ้าเวลาที่เราจะทาหนาๆ แบบแต่งหน้าตึบๆไปอีเวนต์อย่างเงี้ย เราก็ใช้ฟองน้ำนะคะ ซึ่ง Favorite ฟองน้ำของนุ่นยกให้โจวีน่านะจ๊ะ สีม่วงอันนี้เลย ตัวนี้เนี่ยจะเหมาะสำหรับคนที่มีผิวมันผิวผสมนะคะ เพราะว่าเขาจะควบคุมความมันได้ดีมาก ปกปิดระดับ100เลย ราคาไม่แรง เพราะว่าบางตัวคือปกปิดดีคุมมันดีเหมือนกัน แต่ว่าแพงไง แล้วก็หาสีที่ตรงกับผิวเป๊ะๆยากมากนะคะ นอกจากนี้เนี่ยตัวนี้เป็น favorite ก็เพราะว่ามันไม่ติดแมสด้วยนะคะนุ่นเคยทดสอบไปในคลิปจานชามเนาะ ก็สามารถไปดูได้นะคะที่พาช็อปจานชามนะ มันไม่ติดแมสนะคะ นอกจากนี้เนี่ยเราอะสามารถที่จะ double ไปอีกชั้นหนึ่งเพื่อเป็นคอนซีลเลอร์แทนก็ได้แบบไม่ต้องทาคอนซีลเลอร์เลยนะคะ ผิวหน้าเป๊ะปึงมาก ก็บอกแล้วว่ามันปัวนะคะ ต่อมานะ Favorite Cushion เนี่ยชอบมากนะคะ ออกมาไปปลายปีไม่กี่เดือน แต่ก็แซงโค้ง cushion ตลอดทั้งปีไปเลยนะคะ ก็คือ Laneige Neo Cushion แต่ว่าคลิปนี้อาจจะไม่ได้ใช้ให้ดูนะคะ นุ่นชอบทั้ง2สูตรเลย สูตรนี้จะแบบผิวแห้งถึงผิวผสมนะคะ ถ้าผิวผสมใช้สูตรนี้ก็อาจจะแบบได้หน้า dewy dewy ดูแบบสุขภาพดีฉ่ำวาวนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นตัวนี้ก็คือ matte ไปเลย เหมาะสำหรับผิวผสมถึงผิวมันนะคะ ติดทนทั้งวัน สีไม่ drop ระหว่างวันนะคะ เป็น cushion ที่ชอบมากนะคะ ต่อมานะคะเป็นคอนซีลเลอร์คอนซีลเลอร์มี 2 ตัวในดวงใจนะคะ ปีนี้เป็นยิปแซงรุ่น Radiant Concealer นะคะ อันนี้เป็นแท่ง Limited Edition อันนี้เป็นแท่งปกตินะคะ ที่ไทยหายากมาก ตามเคาน์เตอร์หายากมาก ตอนนี้ต้องพึ่งร้านพีแล้ว เพราะว่าตัวนี้เขาบางเบาแต่ปกปิดดีมาก ส่วนถ้าใครที่ต้องการการปกปิดแบบปกปิดนะคะ ซึ่งตอนนี้น้องเขา bye bye เมืองไทยไปแล้วพักหนึ่งนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเขาบอกว่าเขาจะกลับมานะ ก็เป็น NYX นะคะ Professional Makeup Can't Stop Won't Stop นะคะ เนื่องจากว่าตัวนี้มันน่าจะหายากแล้ว เพราะว่าน้องแก้วแล้วใช่ไหม เราใช้ตัวนี้แล้วกันเนาะนุ่นมี 2 สีนะคะ ก็คือเบอร์ 2 แล้วก็ 0.75 เบอร์ 2 เนี่ยจะเอาไว้ลบพวกสิวต่างๆนะคะ ส่วน 0.75 เนี่ยจะเอาไว้ทาใต้ตา มันจะเป็นหัวอย่างนี้ เป็นหัวปากกานะคะ ก็คือใช้จนเยินสุดอะไรสุด นุ่นจะชอบทาแบบเพื่อการไฮไลท์นิดนึงอะให้หน้ามันดูแบบมีมิตินะคะ ดูดิ มันดูแบบทำไมแบบใต้ตามันดูสว่างขึ้นนะเนี่ย แต่ก็คือแบบไม่ได้ตะโกนว่าแบบทาคอนซีลเลอร์ จะบอกว่านี่ซื้อตามน้องไม้นะคะ แล้วก็ทุกคนก็ซื้อตามน้องไม้หมดเลย ดูดิ หน้ามันจะแบบเกิดอะไรขึ้น ใคร คนนี้ใคร ต่อมานะเป็นแป้งนะคะ แป้งนุ่นชอบอยู่ 2 อย่างนะคะ ก็คือแป้งฝุ่นแล้วก็แป้งอัดแข็งนะคะ จะเป็นวันนี้ NYX Can't Stop Won't Stop นะคะ หายากแล้วนะ แต่ตัวนี้ยังหาได้อยู่นะคะ ก็คือแป้งฝุ่น Laura Mercier นะคะ ก็คือไม่มีใครต้านทานได้ปะของแบรนด์นี้ เพราะว่าเป็นแป้งฝุ่นในตำนานแล้ว เพราะว่าเป็นแป้งฝุ่นที่แบบคุมมันดีกระจายแสงดีนะคะ แล้วก็ไม่อุดตันด้วย ถ้าเราแบบไม่ชอบการแต่งหน้าหนาๆ ชอบแบบแป้งโปร่งใสแต่ควบคุมความมันดี ลอร่าตอบโจทย์ เพราะทาแล้วแบบดูเป็นสาวผิวดีนะคะ ต่อมานะคะ shading เนี่ยนุ่นชอบอยู่ 3 ตัวนะคะ ในปีนี้ก็คือ Brow It by น้องฉัด อันนี้จะเป็นตัวแบบสีเข้ม ตัวแทนน้องสีเข้ม เหมาะสำหรับเวลาแบบจะแต่งตึบๆอ่ะเขาจะมี 3 shading แล้วก็ 1 ไฮไลท์นะคะ ตัวไฮไลท์ของเขาก็สวย แต่ว่าไม่ค่อยพุ่งเท่าไหร่จะเป็นไฮไลท์เจ้าสาวงี้เนาะต่อมานะคะที่ใช้ ใช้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 เวลาแต่งหน้าเกาหลีนะคะ ก็คือตัวนี้ Mimi Box นะคะของเกาหลีนะจ๊ะก็คือใช้อยู่หลุมเดียวเลย มันเป็นสีที่แบบพอดีใจมากนะคะ สังเกตได้จากความพรุนของน้องนะ ว่าเราชอบขนาดไหนนะคะ เวลาแต่งหน้าเกาหลีแต่งหน้าใสๆแต่งหน้าบางๆอ่ะใช้อยู่นั่นแหละ งงเหมือนกันนะคะ ไม่เปลี่ยนไปไหนเลย ต่อมาเป็นอีกตัวหนึ่งที่ชอบนะคะ เวลาแต่งหน้าสายฝอก็คือ Bahama Mama นะคะ จะเป็นสีที่ตรงใจได้ใจมากนะคะ อันนี้เอาไว้ในแบบกระเป๋าเครื่องสำอางเวลาแบบไปเที่ยวต่างจังหวัดอะไรเงี้ย อันนี้ก็เอาไว้บ้าน โอเค เราก็จะ shading กันนะคะ สีมันจะแบบ โอ้ เห็นไหมว่ามันฟาดมากทุกคน ตัวเนี้ยเวลาแบบงัดดั้งสายฝออะพุ่งมาก เพราะว่ามันเป็นสีน้ำตาลที่แบบเข้มไง เดี๋ยวเราจะเทียบให้ดูกับอีกข้างหนึ่งที่เป็น Mimi Box นะคะ ให้เห็นกันไปเลย ว่าอันนี้คือฝอเด้อ อันนี้คือเกาเด้อ อย่างนี้ แล้วแต่การใช้งานแล้วแต่ลุคโอเค เดี๋ยวอีกข้างหนึ่งนุ่นจะทาเป็น Mimi Box เนาะ จะได้เห็นว่าสีมันมีความแตกต่างกันอยู่ นี่ ให้ดู ความต่าง อันนี้คือฝั่งละมุนละมุน อันนี้คือฝั่งฟาด ความแรงมันจะแตกต่างกัน แล้วนั่งก็คนละยี่ห้อ ข้างละยี่ห้อนะคะ ถ้าใครบอกว่าโอ๊ยคลิปนี้พี่นุ่นแต่งหน้าไม่สวยเลย เหมือนแต่งหน้าไม่เท่ากันสองข้างอะไรเงี้ย ไม่เป็นไรเนาะ shading คนละแบรนด์เลยสองข้างนะคะ ต่อมาในส่วนของแก้มนะคะ ก็จะมีหลายตัวเช่นกันนะคะ นี่ อันนี้ใช้ทั้งปีทั้งชาติ หลายคนจะเห็นแบบบ่อยมาก ถ้าแต่งหน้าเกาหลี ใช้จนแตก แต่ก็ใช้นะคะ ไม่ทิ้งนะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นของพี่สายป่านนะคะ 4U2X สายป่านอันนี้นะคะ ก็ชอบเหมือนกัน เขาจะมีทั้งไฮไลท์ทั้งปัดแก้ม แต่ว่าใจอะโหวตให้ Tree Concept มากกว่า เพราะว่าสีมันแบบละมุนกว่านะคะ ถ้าสมมุติว่าแต่งหน้าสีชมพูใช่ปะนุ่นจะชอบปัดทั้งสองชมพูเลย สีเขาละมุนพี่สาว สีมันเกาหลีอะ ประมาณนี้นะคะ ในส่วนของไฮไลท์อ่ะ เราจะชอบเป็นอันนี้คือชอบมากนะคะ Dior Backstage Glow Face Palette นะคะ สีจะแบบที่สุดของใจ แต่ว่าเรื่องราคาก็ที่สุดของใจเช่นกัน แต่ว่าก็มีอีกตัวหนึ่งที่ชอบมาก ราคาไม่แรง แต่ก็เป็นที่สุดของใจก็คือ Cathy Doll Flash Me Baked Lighting Powder นะคะ ตัวนี้ก็เหมือนกัน อันนี้คือลบ Dior ไปแล้วนะ มาทาสองข้างดีกว่า ข้างหนึ่ง Dior ข้างหนึ่ง Flash Me นะคะ อีกข้างหนึ่งเป็น Dior นะคะ เราจะใช้เป็นสีชมพูเนาะ น่าจะเข้ากับลุคสุด ให้ดูนะคะสองข้าง ก็เป็น Favorite ทั้งคู่นะคะ ต่อมานะคะงานคิ้ว Favorite คิ้วนะคะจะเป็นตัวนี้เลยนะคะ Brow Contour Pro ของ Benefit นะ มันจะมีหลายหัวมากนะคะ ก็จะเป็นแบบเขียนคิ้วสีอ่อน สีเข้มนะคะ แล้วก็จะมีแบบคอนซีลเลอร์สีอ่อน แล้วก็คอนซีลเลอร์สีผิวอย่างนี้ มันดีพกง่ายสะดวกนะคะ แต่ว่าสีที่นุ่นใช้บ่อยๆ ก็คือคอนซีลเลอร์สีอ่อนอันเนี้ยหมดแล้วนะคะ ก็คือตุยแล้วนะคะ เราก็จะใช้เป็นสีเข้มแทน แต่ว่าเรื่องงานคิ้ว Benefit เขาก็แบบยืนหนึ่งอยู่แล้วเนาะ ก็แทบจะเป็นดินสอเขียนคิ้วอันเดียวเลยของปีนี้ใน counter brand ที่นุ่นรู้สึกว่ามันคุ้มค่าในการซื้อหลักพันนะคะ เสร็จแล้วเราก็สามารถเอาแปรงเขียนคิ้วแปรงตัดๆอย่างเงี้ยค่ะ มา blend ได้เนี่ยเห็นไหมมันก็จะเป็นแบบเป็นฝุ่นให้ได้ด้วย ไม่ได้เป็นแค่แบบดินสอเขียนคิ้วธรรมดา เสร็จแล้วเราก็เอาตัวคอนซีลเลอร์ของเขาที่อยู่ในแท่งอะค่ะ มาทำเป็นแบบไฮไลท์อะไรอย่างงี้ได้นะ พวกแบบตรงโหนกคิ้วอย่างเงี้ย ที่นุ่นบอกว่ามันคุ้มไง ประมาณนี้แล้วเราก็ใช้นิ้วเกลี่ยๆประมาณนี้นะคะ ส่วนที่ปัดคิ้วนะคะจะมีเป็น 3 ตัวนะคะ สะดุ้งเนี่ยเพิ่งมานะ แล้วก็อีตูดี้ประมาณกลางปีนะคะ อีตูดี้เนี่ยจะเป็นมาสคาร่าแต่ว่าเอามาปัดคิ้วนะคะ ส่วนที่ปัดคิ้วใสนะคะ จะเป็นตัวนี้ 24 Brow Setting ของ Benefit นะคะ ตัวนี้ชอบมาก ใช้ตามช่างแต่งหน้านะคะ ก็คือเขาจะชอบแบบเอามาปัดคิ้วตั้งเนาะ แต่ว่านุ่นรู้สึกว่าสำหรับคิ้วนุ่นอ่ะมันยังไม่ยกปัดตั้งเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าพอเจอสะดุ้งแล้วอ่ะรู้สึกว่ามันเอาคิ้วอยู่กว่า ก็คือตั้งกว่า เราก็เลยชอบสะดุ้งสุด รู้สึกว่าตอบโจทย์ของใจมากที่สุดนะคะ วิธีการปัดนะคะ ตัวนี้จุ่มแค่ครั้งเดียวนะคะ เอาขึ้นมาอาจจะปาดขอบก่อน ไม่ต้องให้มันมีเยอะนะคะ แล้วก็ปัดทวนคิ้วขึ้นมาอย่างนี้ ก็คือกวนให้ตัวคิ้วมันตื่นก่อน รอให้ตัวเจลมัน setting นิดนึงนะคะ ด้วยการไปปัดอีกข้างหนึ่งก่อน ตะกุยขึ้นมานะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็จัดระเบียบว่าอยากให้อันเนี้ยมันตั้งแค่ไหน ตั้งตรงไหนอะไรเงี้ยจัดได้เลยนะคะ คือคิ้วมันหายดื้อเลยอะชอบตรงนี้แหละ แล้วคือมีความรู้สึกว่าคิ้วอะมันตั้งที่สุดตั้งแต่แบบปัดยี่ห้อไหนมาเลยนะคะ แต่ไม่ได้แบบอวยเพื่อนอะไรนะ ก็คือไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับเพื่อนเลย มันตอบโจทย์ของเส้นขนคิ้วเรามากที่สุด ก็เลยเป็น favorite ของเรา ต่อมานะคะอายแชโดว์นะ จะมี2 palette ที่นุ่นรู้สึกว่าชอบใช้และใช้บ่อยมากๆเลยนะคะสำหรับตัว Milk Tea Pro Color ของ Nikala นะคะ ตัวนี้จะเป็นสีน้ำตาลแบบเกาหลีเกาหลีสวยมากนะคะ แบบเวลาแต่งหน้าเกาหลีก็คือให้สีดีมาก ตอนแรกนุ่นคิดว่ามันจะไม่ติดนะคะ แต่มันจะเป็นโทนน้ำตาลน้ำตาลแบบสวยเลยอะ่ะ อีกตัวหนึ่งจะเป็น Charlotte Tilbury นะคะ Star in Your Eyes Palette นะคะ ตัวนี้จะเป็นแบบมีหลายสีมาก 3 สีเนี้ยนุ่นชอบมาก มันจะเป็นสีที่แบบสุภาพแล้วก็แบบใช้ได้ everyday นะคะ เราก็จะใช้ทั้ง2 palette เลย สีเนี้ยจะชอบมาก น้ำตาลนมเนี่ย ก็คือปรับพื้นตาไปก่อนเลยนะคะ แล้วก็ต่อมานะคะ เราจะใช้ตัว Charlotte เนาะ สีที่นุ่นชอบที่สุดจะเป็นสีนี้ทุกคน เพราะแบบโขกทีเดียวเราก็คือแบบสวยเลย เราจะทาอันนี้ก่อน ปลายตา มันจะดูแบบชมพูส้มๆหน่อย ส่วนเรื่อง pigment ก็คือแบบรู้กันดีอยู่แล้วว่า Charlotte Tilbury อะเนาะ แม่แห่งวงการ เสร็จแล้วเราก็จะใช้เป็นตัวนี้นะคะ ทาหัวตา ถ้าสมมุติว่าแบบรีบจริงๆอะไรเงี้ย ก็ทาสีนี้สีเดียวทั่วตาเลยนะ ไม่ต้องสองสีด้วยซ้ำนะคะ ละมุนจริงอะไรจริงบอกเลย เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมา contour ด้วยสีที่เข้มหน่อยก็คือสีน้ำตาลเข้มใน palette นี้เนาะแต่ว่า palette เนี้ยจะบอกว่ามีข้อเสียนะคะ ก็คือทาซ้อนหลายๆ layer ซ้ำๆกันอะสีมันไม่ค่อยติด แต่ว่าเรื่องราคาก็คือรู้กันอยู่แล้วไงว่า 99 ก็ต้องให้นิดนึง ส่วนตาล่างนะคะ เราก็จะใช้เป็นสีน้ำตาลเข้มนะกับสีชมพูส้มๆอันนี้ แล้วก็ทาใต้ตา มันก็จะออกมาเป็นแบบสีน้ำตาลน้ำตาลนมนม nude nude หัวตาก็ Dior นี้เลยนะคะ ก็คือใช้ของ favorite แต่งหน้าจริงๆ เวลาทาหัวตามามันจึ้งมาก ต่อมานะคะอายไลเนอร์มี 2 ตัวที่ชอบเนาะก็คือเป็น Brow It by น้องฉัดนะคะ จะมาเป็นคู่กับอายไลเนอร์แต่ว่าตัวเนี้ยพูดไปแล้วในคลิปเซเว่นนะคะ เราก็เลยจะมาเจาะเป็นตัวนี้ละกันนะคะ เป็นของอาริยานะคะ ตัวนี้จะมีขายใน EVEANDBOY เนาะคือทาแล้วแบบใต้ตาไม่ไหลไม่เยิ้มนะ ติดทนมากแล้วก็มีหลายสีให้เลือกนะคะ เราก็จะทาปลายตาไปจนถึงกลางตานะคะ ใช้ตามคุณบาร็อกต้าตัวนี้ เพราะว่าเห็นคุณบาร็อกต้าใช้ในคลิปบ่อยมาก แล้วมันดีจริง ก็คือเนื้อนุ่มมันจะไม่แข็งแข็งแล้วก็ล้างไม่ได้ยากมากขนาดเมลินดา แต่ว่าติดทนนะคะ ก็เลยให้เป็น favorite ตัวใหม่ ต่อมาอายไลเนอร์นะคะอายไลเนอร์มี 2 ตัวที่ชอบนะคะ จะเป็น Fenty Beauty นะคะกับ Kat Von D ก็คือที่สุดอยู่แล้วป่ะ2ตัวนี้นะคะ แต่ว่าตัว Fenty อ่ะจะมีข้อเสียก็คือหัวตันบ่อยนิดนึงนะคะ แต่ว่าเขียนดีนะ แล้วก็ Kat Von D เนี่ยไม่มีข้อเสีย ก็หาซื้อได้ที่ Sephora นะคะ ทั้ง 2 ตัวเลยนะ แต่ว่าถ้าให้เลือกจริงๆ 2 ตัวนี้เลือกไม่ได้ เพราะว่าตัว Kat Von D เนี่ย เส้นเขาจะคมกว่า เพราะว่ามันเป็นปลายพู่กันนะคะ ส่วนตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นหัวฟองน้ำนะคะ อาจจะแบบเขียนง่ายกว่าแต่เส้นไม่ได้คมเท่า Kat Von D ก็คือแล้วแต่ลุคนั่นเอง เขียนเลยข้างละอัน อีกข้างหนึ่ง Kat Von D เชียว โอเคสำหรับ Favorite ที่ดัดขนตานะคะ Dior สวยมากและดัดดีมากนะคะ แล้วแต่รูปตาคนนะ แต่ว่านุ่นว่า Dior ต่อมานะคะเป็นกาวติดขนตาและขนตานะคะ กาวติดขนตาที่ชอบที่สุดทั้งในเรื่องราคาความติดทนไม่แน่นเกินไปอะไรอย่างเงี้ยตอนเนี้ยต้อง Cosluxe เท่านั้นชอบมากนะคะ ส่วนขนตานะคะ ปีนี้นุ่นจะให้เป็น 2 ตัวนะคะ ก็คือบอกต่อ BT03 นะคะ ตัวนี้จะมาเป็นแบบรุ่นแบบคู่เดียวนะคะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือ Bling Bling Lashes ของน้องไม้นะคะ นี่ก็จะเป็นแบบ feel ชอบ feel แบบว่าธรรมชาติติดเหมือนไม่ติดอะไรเงี้ยนะคะ ตัวนี้เนียนมากๆนะคะ แต่ว่าอาจจะต้องใช้เวลาก็คือต้องมานั่งติดทีละชิ้นทีละชิ้นเนาะเราก็จะใช้เป็น BT03 นะคะวันนี้ แล้วเดี๋ยวใต้ตาล่างเราติด Bling Bling Lashes ติดตาล่างด้วยพี่สาว ต่อมานะคะ ใต้ตาล่างนุ่นก็จะติดเป็น Bing Bing Lashes เนาะ ขนตาล่างจะติดแต่ตรงปลายก็พอ ต่อมามาสคาร่า2ตัวที่นุ่นชอบนะคะ ขออนุญาตไม่ปัดเนาะ แต่ว่าเป็น favorite นะคะ ก็คือมาสคาร่าแท่งเขียวนะคะ ซื้อสำเพ็ง เพราะว่าถ้าสมมติว่าคลิปของราคาส่งอะไรเงี้ย แทบจะใช้อยู่อันเดียว คือพยายามเปลี่ยนแล้ว แต่ก็ยังใช้อยู่อันเดียวนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นแบรนด์ต่างๆนะคะ จะชอบเป็นตัวนี้นะคะ มาจอริก้า มาจอก้า ซึ่งก็ไม่มีที่ไทยแล้ว ความเศร้านั้นนะคะ ต่อมาก็คือลิปสติก อันนี้จะบอกตรงๆเลยว่าเป็นอะไรที่นู่นน่ะเลือกยากมากนะคะ เลือกอันใดอันหนึ่งขึ้นมาจากทั้งหมดนี่ มันไม่ได้อ่ะ ถ้าใครที่อยากดู favorite lip ก็เม้นมาละกัน ว่าอยากดูนะคะ จะมาพยายามคัดให้ได้สัก 10 อันอะไรอย่างเงี้ยเนาะ วันนี้เราก็จะมาทานี้ก่อนละกัน L'Oreal Paris Eye Explore นะคะ มันจะเหมือนเป็นตินๆน้ำๆนะคะ แล้วก็แบบติดทน อันนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่แบบพกติดกระเป๋าบ่อยๆ แต่ว่าวันนี้อยากทาลิปสีชมพู อันนี้น่าจะเป็น favorite ของปีที่แล้วนะ เพราะทาบ่อยมาก My Little Pony เนี่ย แต่สีเขาดื้อจริง เนื้อก็ดื้อกลิ่นก็ดื้อกลิ่นแบบย้อนวัยมาก กลิ่นเหมือนยางลบตอนเด็กอะ่ะ ของพี่น้ำชาก็ชอบเนี่ย matte matte บอกแล้วว่าลิปอะยากจริงๆ ผสมกันไปเรื่อยไปเชื่อยแล้วเนี่ยตอนเนี้ย ถ้าใครอยากดูก็เมนมานะคะ แล้วก็ใครที่อยากดู favorite skincare ก็เมนมาด้วยนะจ๊ะ มาช้าแต่มานะ สุดท้ายนะคะสำหรับ setting spray นะคะ ที่นุ่นชอบนะคะ อันนี้จะเป็นแบบ makeup ติดทนนะคะ ก็คือ Urban Decay All Night Pollution Protection นะคะ ตัวนี้จะแบบใครที่หน้าเป็นผื่นแบบโดนฝุ่นอะไรเงี้ย อยากให้เมคอัพติดทนๆ ก็ซื้อตัวนี้มานะคะ แล้วก็ฉีดเป็น setting spray หลังแต่งหน้าเนาะ ส่วนตัวนี้เนี่ยจะเป็น NYX นะคะ Bare With Me จะเป็น setting spray ที่ให้งานผิวแบบฉ่ำๆ วาวๆ glow ๆหน่อยนะคะ จะช่วยควบคุมความมัน แล้วก็ช่วยทำให้เมคอัพสีติดทนตลอดทั้งวันนะคะ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะคะก็คือจะเป็น MAC Prep and Prime Fix นะคะ ตัวเนี้ยจะช่วยทำให้เมคอัพติดทน แล้วก็ช่วยให้ความชุ่มชื่น และที่สำคัญเนี่ยเราสามารถฉีดได้บ่อยตามต้องการเหมือนน้ำแร่เลยนะคะ นุ่นใช้หมดไปหลายขวดแล้วนะ ไม่ว่าจะเป็นกลิ่นแตงโมกลิ่นซากุระกลิ่นนี้นะคะ รวมถึงอีกประมาณ 800 กลิ่นที่เขาออกมาใหม่นะคะ เราก็มีนะ โอเค ก็ประมาณนี้นะคะ ส่วนวันนี้นุ่นจะฉีดตัวนี้เนาะ จากการทดสอบโดยการไปโคเชล่ามานะคะ ก็คืออยู่ทั้งคืนจริงๆนะคะสำหรับตัวนี้ฉีดนะคะ แล้วก็ลาไปด้วย makeup finish สวยๆ เรียกลุคนี้ว่าลุค Favorite 2020 ละกัน เพราะว่าทุกอย่างที่ใช้เนี่ยเป็น Favorite จริงๆนะคะ จะบอกว่า เป๊ะมาก เพราะว่าเราคัดสรรแต่ของดีนะคะ คลิปนี้ก็ไม่มีสปอนเซอร์อีกแล้วนะจ๊ะ ใครชอบตัวไหนเหมือนนุ่นก็เมนมาได้นะคะ แล้วก็ใครอยากดู favorite skincare ใครอยากดู favorite lipstick นะคะ ก็เมนมาได้เช่นกันเลย นุ่นจะรออ่านคอมเมนต์นะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย